นี่ไง
แจ้งความเรียบร้อยแล้ว
แจ้งเรียบร้อยแล้ว
แจ้งตอนกี่โมง ช่วยชี้คนร้ายหน่อยครับ
นี่ค่ะ
โอเค
จอดตรงนี้เลยใช่ไหมครับครับผม
ใช่
จากนั้นได้ตังค์ก็วิ่งออกเลยนะ ครับ ได้ครับ
หนังสือเรียกประกัน
ใช่ค่ะ แล้วคือเขาอะรู้จักชื่อเจ้าของร้าน
อืมถ้าหนังสือเรียกประกันมันเป็นยังไง ใช่ไหมน้องพลอยกางเกงยีนนะ
ใช่ค่ะ
ลูกค้าเข้ามาซื้อของมีคนอื่นดูแลใช่ไหม เขารู้ชื่อที่เราไว้ใจเพราะเขาเอ่ยชื่อเจ้าของเราถูกป่ะ
เขาอะ ใช่ค่ะ
เอ่ยชื่อใครเจ้าของร้านชื่ออะไร ชื่อจริงชื่ออะไรก็ต้อง
น้าโอ
พฤติกรรมเป็นไงครับคนร้าย
ก็เข้ามาใส่ใส่เสื้อเชิ้ต
ผู้ชาย
ผู้ชายร่างอวบๆหน่อยอายุหน่อย
อ่าแล้วพฤติกรรมเขาเป็นไงฮะ แล้วบอกไปคุยกับน้าโออ๋อ
ก็เอาคุณโอพอดีผมมาเก็บเงินครับ อยากให้น้องเอาเงิน
เหตุการณ์ให้ฟังหน่อยเมื่อวานเนี่ยเราเสียเสียท่าให้มิจฉาชีพยังไงครับพฤติกรรมเขายังไงฮะ
เขาเดินเข้ามาในร้านค่ะช่วงประมาณเก้าโมงครึ่งค่ะแล้วก็ทำท่าคุยโทรศัพท์กับเจ้าของร้านว่าคุณโอน้องออกมาแล้วนะคะเพราะว่าหนูเข้าห้องน้ำอยู่ น้องออกมาแล้วนะคะเดี๋ยวเดี๋ยวให้น้องเอาเงินให้ผมเลยหนูก็ไม่ได้เอะใจอะไรเพราะหนูคิดว่าคุยกับเจ้าของร้านจริงๆก็ไม่ได้ขอคือไม่ได้ขอสายเจ้าของร้านเลยอะไรอย่างงี้ก็เลยนับเงินเขาให้เขาไป
ครับ เรานับเงินนี้ให้เขาไปเท่าไหร่ยอดเท่าไหร่แล้วเป็นเงินค่าอะไรฮะ
เขาบอกว่าเป็นเงินค่าประกันส่วนกลางอะไรสักอย่างเนี่ยแหละค่ะแล้วก็เงินทั้งหมดที่หนูให้ไปก็คือหนึ่งหมื่นหกพันหนึ่งร้อยบาทค่ะ
เราถูกเขาหลอกไปอย่างเงี้ยเรา ถูกนายจ้างตำหนิและหักเงินเดือนไหมฮะ
ก็ก็ต้องรับผิดชอบในส่วนนี้ค่ะ
อยากฝากถึงคนร้ายที่มาหลอกเราแบบเนี้ยลักษณะแบบเนี้ยว่าฝากถึงเขาว่ามาทำแบบนี้อย่างเงี้ยเดือดร้อนหนูยังไง
ก็เดือดร้อนมากเลยค่ะเพราะว่าหนูก็หนูก็มีภาระเยอะเหมือนกัน การที่หนูมาโดนแบบนี้คือหนูมันก็เป็นความผิดของหนูด้วยที่หนูไม่ได้ ไม่ได้ดูให้ดีแต่ว่าอีกอย่างหนึ่งก็ไม่อยากให้ไปทำกับใครที่ไหนเพราะว่า คนเดือดร้อนมันมันมากจริงๆค่ะ
คนที่มาหลอกนี่เขารู้ชื่อเจ้าของร้านเลยใช่ไหมตรงกันเลยใช่ไหม
ใช่ค่ะก็คือ ใช่ค่ะ ชื่อที่เขาพูดมาคือมันตรงกันหมดเลย เขาเข้ามาเหมือน เหมือนกับว่าเขาเตรียมการมาแล้วค่ะ ในกล้องก็คือเขามา เขามาจอดรถให้ไกลจาก จากกล้องที่ ที่จะเห็นข้างนอกอะค่ะ
อืม
จอดรถให้ไกลแล้วก็เข้ามา ก็มา มาพูดเลย
อืม
มาที่ร้านก็คือมาพูด มาทำท่าแบบ ฉันรู้จักเจ้าของร้าน อย่างงี้เลยค่ะ
น้องพลอยมีทราบใช่ไหมครับว่าคนร้ายรายนี้เคยก่อเหตุลักษณะนี้มาแล้ว
ก็ทราบค่ะ พอหลังจากที่ เอ่อ เขาได้ก่อเหตุเนี่ย พอเรื่องมันเกิดขึ้นหนูก็ไล่ ไล่ตาม ไล่ดูข่าวดู ก็พี่เขาก็ส่งมาให้ดูว่า เนี่ยใช่คนเดียวกันกับคนในข่าวไหม
อืม
สรุปว่าก็คือคนเดียวกันค่ะ เพราะว่ากล้องของทาง ทางที่เขาเคยก่อเหตุน่ะ ก็ ก็ชัดเหมือนกัน
ครับ
ที่เขาโดน
สุดท้ายฝากถึงเจ้าหน้าที่ตำรวจยังไงบ้างครับ
ก็ฝากให้ อยากให้ตามให้ได้ค่ะ อยากให้ตามให้
อืม
ให้เจอ อยากให้จับให้ได้ เพราะว่า ไม่อยากให้ไปทำแบบนี้กับใครอีก มัน เงินมันเยอะมาก
สำหรับหนูนะ
ๆใช่ค่ะ
อืม ถามคุณแม่วัฒนาครับเล่าเหตุการณ์ตอนที่โจรหยิบกระเป๋าถือไปหน่อยครับ
จริงๆแล้วอย่างนี้นะหนูไม่ได้เอ่อว่าหนูวางลืมข้างหน้าตรงตรงหน้าแผงอะค่ะ วางลืมหน้าแผงนานนานเหมือนกัน มันหายประมาณสิบเอ็ดโมงครึ่งอะค่ะ ค่ะ
ช่วยบอกทรัพย์สินที่อยู่ในกระเป๋าหายไปเป็นยังไงบ้างครับมีอะไรบ้างครับ
ทรัพย์สินที่มีอยู่ในกระเป๋าก็จะมีเอ่อเงินประมาณสามหมื่นกว่าสามหมื่นห้าได้ประมาณเนี้ย
ครับ
แล้วก็มีลอตเตอรี่ที่ว่าอยู่ประมาณหกสิบใบที่ยังไม่ได้วางที่แผงอะนะคะ
ครับ
อืม แล้วก็มีลอตเตอรี่ที่ยังไม่ได้ตรวจด้วยนะ
ครับ
ที่ยังไม่ได้ตรวจที่ว่าหนูงวดที่แล้วอะไรอย่างเงี้ยแล้วเราเราเก็บไว้ด้วยอะไรอย่างเงี้ย
ครับ
อ่าก็อีกประมาณ
มีโทรศัพท์ด้วย
ใช่ใช่โทรศัพท์ด้วยแล้วก็บัตรเอ
โทรศัพท์ Oppo
ที เอ็ม ทั้งหมดเลย
ครับ
บัตร เอ ที เอ็ม บัตรอะไร เยอะหลายหลายใบมากอะค่ะอ่า
ครับ ครับ
ค่ะ
คนร้ายคนที่ขโมยนี่คุณวาสนาสงสัยว่าเป็นผู้หญิงแล้วก็แต่งตัวยังไงบ้างครับจะได้ช่วยกัน
เอ่ อแต่งตัวเนี่ยก็คือเหมือนเราอย่างเงี้ยนะคะเหมือนคนมาตลาดอ่ะ
ครับ
เขามาทางด้านเนี้ยด้านเนี้ยด้านเนี้ยแล้วเข้ามาแล้วก็เดินนี่มาแต่ว่าเพราะว่าตอนนั้นดูกล้องวงจรเห็นตรงนี้ด้วยไง
ครับ
อืม
กล้องวงจรจับได้ไหมไม่ได้
จับจับไม่ได้มันคือมันเนี่ยมันติดเต็นท์เนี่ยมองมองมองไม่เห็นหน้า
ครับ
แล้วตอนที่หยิบเขาก็ไม่ไม่เห็นเขาไม่เห็นตอนที่หยิบนะ
ครับ
แต่ว่าเขา คือคือเราดูแล้วว่ามีเขาคนเดียวที่อยู่ในช่วงตรงนั้นที่วางเงินของดิฉันวางอยู่อะค่ะ
ครับ
กระเป๋าตังค์วางอยู่อะค่ะ
ครับ
แล้วหนูว่าลืมไง ลืมนานมากอะจนเอ๊ะ พอนึกได้มาซึ่งไม่มีแล้ว
ครับ
แล้วช่วงนั้นเราก็เลยไล่เรียงว่ามีใครอยู่มามั่งอะมามั่งตอนช่วงนั้นก็มีเนี่ยแหละ ผู้หญิงคนนี้แหละ ผู้หญิงคนเอ่อประมาณอายุประมาณอยู่ใน ไม่เกินหกสิบ อ่ะประมาณห้าสิบห้า
ครับ ครับ ทรัพย์สินที่คนร้ายได้ไปก็ค่อนข้างเยอะมากตอนนี้ลำบากยังไงบ้างครับ
เยอะๆก็คือ ตอนนี้ก็ <laughs> ตอนใหม่ๆลำบาก
กว่าจะขาย
ตอนนี้ก็ ก็คือก็ต้องไอ้นี่ไปอ่ะ ก็คือไม่มี
ฝากอะไรถึงครับคุณวาสนาฝาก
ไม่มีอะไรงี้ก็ก็ต้องช่วยพี่น้องช่วยกันอะไรเงี้ยอืมยืมเขามั่ง
ครับ ฝากอะไรถึงคนก่อเหตุครับคุณวาสนา
ก็คือว่า อย่าไปทำอย่างนี้กับคนอื่นนะเพราะว่าของคนอื่นเวลาที่ของหายแล้วอ่ะมันก็มีค่าสำหรับเขาเขาลำบากอ่ะเขาทำมาหากินไงเขาลำบาก จริงๆแล้วเราไม่มีเราไม่อะไรเนี่ยเราบอกเขาได้ไง มากน้อยอะไรอย่างงี้ใช่ไหมเออถ้าให้ก็ได้ก็ให้อะไรเงี้ยอืมแต่อย่ามาขโมยของเขาแบบนี้อ่ะนี่อันนี้จงใจเลยนะ